เข้า อืม
สวัสดีครับพบกับช่องช่างเดี่ยว ชาแนล นะครับ มาดู ตอนนี้เวลาใกล้จะเที่ยงแล้วนะครับ
อืม
เดี๋ยวมาดูว่าช่างเขาทำอะไรนะครับ
ที่หลายๆเจาะนี่
เอาตัวนี้มันเป็นอย่างไรครับ
เป็นเอ็นทางพาดหลังมันครับเป็นเอ็นมันคือเอ็นพาดหลัง
อืมมัด มัดโค้งเอ็น
ครับ
พาดพาดหลังเลยเนาะ
เล่นเอ็น ครับพาดหลังมันนิด มันต้องที่ได้ใส่น้ำมักจับ
อืม นี่ครับตัวนี้พาดตัวนี้นะครับ มันจะเป็น
ครับมันขึ้นเอ็นคือทางใต้นี่แหละครับมันจะเป็นตัวของมัน
เทเอ็นกันไปเลยเนาะ ก่อขึ้นมา จากพื้นขึ้นมา
หนึ่งเมตร
ตัวนี้คานคานตัวนี้ก็ พูดแน่นหนานะครับ ว่าหน้ายี่สิบผุนแล้วนี่
ครับหน้าสิบหกสิบเจ็ดพู้นแหล้วครับมาแล้ว คือรถแบบ
หน้ายี่สิบ หนึ่งสองสามสี่ห้า ก่อขึ้นมาห้าก้อนนะครับ ความยาวสองเมตร
ห้าพัน
สองเมตร จากช่องก็
สาวสองบ่
ยี่สิบสองเท่ากับยี่สิบสี่ห้องเนาะ
มา
ตัวนี้จะเป็นโครงโครงตัวด้านด้านหน้า หน้าบ้านเนาะสูงกว่าเก้าเป็นบ่สูงกว่าจากเส้น
สูงกว่าเส้นทางบ้าน ข้างหน้า
สูงกว่าจากเส้น
มันก็ที่เสมอหลังมันครับ แต่เสามัน
อืม
มันที่ยาวกว่าชุมนี้บัดนี้มันอยู่ต่ำเด้ครับมันต้องระดับเดียวกันต้องเอายาวกว่า
อืม ต้องเอายาวกว่าเนาะ แต่ให้มันได้ระดับเดียวกันเนาะ
ให้ระดับมันให้ระดับเดียว มันถึงสิงาม
นี่ครับ เป็นโครงเหล็กไม้เทเอ็นนะครับ กำลังประกอบ
อืม
ก็ไปใส่ไปใส่ไปใส่เลยเนาะ
ครับเนี่ยตัดใส่เป็นช่องมันช่องมันช่องมันเลย เจาะใส่เจาะใส่
เทแล้วก็ทำการฉาบเนาะ
ครับทีจะเชื่อม ให้เสร็จ อะไรสาบมันเสร็จทีเดียวเลย
โครงนี้ก็ใช้เหล็ก สองหุ่นเนาะสองหุ่นเต็ม
มันเต็ม
สองหุ่นเต็มนะครับ จักจักจักมือแล้วครับเดี๋ยวเรามาสอบถามช่างใหญ่นะครับ
เป็ดมานี่แล้วครับ
แปดมือนี่บอกโอ้แถวแสดงว่า
ทำรั้ว
งานได้หลายได้นี่ จักคนสี่คนเนาะ
สี่คน
สี่คน ช่าง ช่างสี่คนนะครับ นี่ครับ <coughs> ระดับคานระดับ ก็จะเท่ากันเป๊ะๆเลยนะครับ เพื่อไว้รอการ เทเอ็น เทเอ็น สุดแนว ระดับจะเท่ากันนะครับ จะทำให้การ เทเอ็น ได้ง่ายขึ้นนะครับ โอ้เช้า ตั้งแต่เช้ามานี่ช่างคนเดียวนะครับ ก่อได้ หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าห้องนะครับ ห้าห้อง ห้องละยี่สิบห้าก้อนนะครับ รวมแล้วห้องละยี่สิบห้าก้อนนะครับ เขตสุดท้ายจะจบตรงนี้นะครับ นะครับ นะครับ นี่คือแนว แนวด้านในนะครับ แล้วก็จะตรงไปนี้นะครับ ส่วนช่างบ้านใหม่ก็วันนี้หยุดนะครับ หยุด ช่างก็เริ่มจะพัก เพื่อรับประทานข้าวเที่ยงกันนะครับ นี่คือผู้ช่วยนะครับ ช่างซ่อน ลุยงานขนาดช่างซ่อนเนาะ ทำความสะอาด นี่ก็คืองานทำรั้วนะครับโดย ทีมลุงศรีนะครับกับ ลูกๆนะครับ ลูกเขยแล้วก็ลูกชายนะครับแล้วก็หลานแก มาทำช่วยนะครับ ยี่สิบสี่ห้อง ห้องละสอง ได้ยี่สิบสองห้อง แม่บอกสอน ยี่สิบสองห้องเลยเนาะ ยี่สิบสองห้องห้องละสองเมตรยี่สิบสี่เมตร พักเที่ยงแล้วมันนี่
น่าจะพักเที่ยงยังไม่ได้ดูเวลาเลย <laughs> หิวข้าวอะไรแกงหน่อไม้เลยฮะ
โอ้ยเที่ยงแล้วเที่ยงแล้ว เที่ยงแล้ว
เพราะว่าแกงอยู่ พี่นาแกงหน่อไม้อยู่
อืม ก็ทาง น้องนูนาก็มีอาหารเที่ยงนะครับ มีแกงหน่อไม้นะครับ ซึ่งเป็นอาหาร
โอ้อ่างหมาเลยเหรอ มันเต้ มันเหลืออีกใส่อีก ยังเหลือหลายอยู่ เสียดายเนาะพอบ่อยู่บ่ได้กินแตงโมแล้วมื้อนี้ หวานปาก
นี่ก็รอ รับประทานอาหารเที่ยงนะครับ ขนาดระดับมันนะไหนพยายามปรับระดับได้นี่เนาะ <coughs> เป็นเป็นคันนานะครับ เป็นเขตติดต่อกับ ที่นาลุงศรีด้วยนะครับนี่ คือปัญหามันสบายใจหน่อยนะครับคนคนทำรั้วก็เจ้าของที่ข้างเคียงนะครับก็เลย
ไม่มีปัญหาอะไรเลย
เออไม่มีปัญหาอะไรเลย แต่ถ้าคนอื่นเนี่ยมันจะ
อย่างราบรื่น
ต้องได้คุยกันก่อนนี่ไม่ได้คุยเลยครับเพราะว่าลุงศรีเป็นคนทำเอง นะครับ
เนาะ
พอทำเองปุ๊บมันก็เรื่องเขตแดนเนี่ยมันจะไม่มีปัญหาเลย นะครับไม่มีการถกเถียงไม่มี
ก็ไปเฮ็ดบุญบ่เคยเห็นไปไปวัด บ่สั่งเดียว
นะครับ
ไปวัดบ่
อ๋อเป็น
เห็นถ่ายลง
สีอันนั้น สลองโบสถ์ใหม่
อ๋อ
นี่ สวยงามมากนะครับ มักตอนเล่าใจเย็นนี่แหละลุงศรีนะ
ใจเย็นจะออกมาสวย
แมนสวยดี ขนาดต่างระดับนะครับนี่ดึงจนได้ระดับ นะครับ ก็มาอัปเดตให้ เอฟ ซี ได้ดูนะครับว่า วันนี้วันที่แปดเนาะ ทำรั้ววันที่แปด ได้เท่านี้ก็ถือว่าโอเคแล้ว นะครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับขอบคุณทุกการติดตามสวัสดีครับ